ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม SKY Nampan นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ของแต่งอีกแล้ว นะครับผมเป็นปั้มเบรก Racing Boy นะครับผมเป็น รหัส เอช วัน เอช หนึ่ง นะครับเบอร์สิบเจ็ด นี่ เปิดกล่องแล้วหน้าตาอย่างนี้นะครับก็จะมี ปั้มเบรกกระปุกน้ำมัน ขายึดกระปุกอันนี้ก็น็อตอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราดูกัน นี่ก็จะมีใบ ใบอะไรเนี่ย Rcb Master Brake Pump นี่ก็จะเป็นหน้าตา เดี๋ยวลองแบบว่าใส่ๆไปก่อนนะ อ่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ใช่ป่ะอ่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปใส่รถเราเลยนะครับกับ Yamaha R3 นะครับผม ว่ามันจะ สวยหรือเปล่าแล้วก็ใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้รถผมไม่มี เอ บี เอส นะครับแล้วก็เบรกหน้าเหมือนจะ เบรกหน้ามันไม่ค่อยอยู่เพราะปั๊มผมเหมือนมันซึมครับอากาศเข้าไปเออจากที่ผมสังเกตมานะช่วงหนึ่งปีอ่ะ ก็เลยอ่ะไหนๆก็ได้เงิน YouTube แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นปั๊มแล้วกัน ดูก่อนถ้าอันนี้ใส่หมุดแต่งได้ผมจะใส่เป็นสีสีทองแหละ ไม่ก็สีไทเทอ่ะถ้ามันใส่ได้นะ ก็ที่เลือกเป็นขนาดสิบเจ็ดมิลนะเฮ้ย เกือบแล้วเกือบเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วเกือบได้ซื้อกระปุกใหม่นะครับ ที่ถามว่าทำไมเลือกเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับเพราะว่าผมเคยใช้เบอร์สิบเจ็ดกับปั๊มอะดรีลีนมานะครับ อันนั้นก็ใช้ค่อนข้างจะดีแต่ผมว่ามันก็ยังไม่ได้ดีมากแต่ในเกรดราคานี้มันก็โอเคนะครับแต่รถมันชนไงมันพังผมก็ต้องเปลี่ยนครับเพื่อความปลอดภัยของเราว่าถึงปั๊มมันจะไม่รั่วไม่ซึมแต่มันอุบัติเหตุมาแล้วมันโอกาสที่มันจะใช้ได้หรือหรือไม่ได้เงี้ย มันค่อนข้างสูงผมเลยเปลี่ยนเป็นปั๊มเดิม แต่คราวเนี้ยผมต้องอยากได้อันใหม่ละ เรื่องวิชาการทุกคนก็ไปดูจากช่องอื่นได้นะครับแล้วก็เปิด Google นะครับผม แต่ถ้าช่องเราเราก็จะมีหน้าที่แค่ ถ่ายถ่ายถ่ายให้มันสวย นะครับ ก็ไป เดี๋ยวเราไป ติดตั้งกันดีกว่านะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเราก็ลองขับจับ feeling ว่าอ่าเบรก ใช้งานมาสักพักอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้เราตัดก่อน ไปเจอกันตอนใส่ครับผม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม SKY Nampan นะครับนี่ก็จะเป็น take สองที่เรา ใส่ปั๊ม Racing Boy เสร็จแล้วนะครับผมก็ เราจะมาพูดถึง feeling การใช้เบรกเสียงดังนั้น ก็ผมได้เปลี่ยนมาแล้วใช้เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราให้ดูรูปทรงก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมมี footage ให้แล้ว งั้นเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเรื่องเบรกอะ เรื่องเบรก Racing Boy นะครับ ก็คือจาก feel ที่ผมได้ใช้เนี่ย ระหว่างปั๊มเดิมนะ ผมไม่เปรียบเทียบกับปั๊มเอ่อยี่ห้อเก่าที่ผมใช้มานะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผม เรียกว่าไงดี เออไปตำหนิสินค้าเขาเดี๋ยวผมโดนอีก ก็ จากฟิล์ม feel feel ปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มเดิมค่อนข้างจะแข็ง แล้วเบรกก็ค่อนแบบว่าเบรกทีนึงก็จึกเลย แล้วก็ เออ คือ feel มันไม่นิ่มอ่ะ แต่พอเปลี่ยนอันนี้ปุ๊บ feel การกดเบรกคือมันนิ่มขึ้นครับ แล้วก็ เบรกอยู่คืออยู่มากกว่าเดิม ใช่ แต่เราก็ต้องกดมากขึ้น คือไงดี ก้านมันนุ่มแล้วครับ เราก็ต้องกดให้มันลึกกว่าเดิมนะครับ นะเข้าไปก่อนทำอายเขาพูดกับคนเดียว พูดอยู่คนเดียว นั่นแหละก็คือตามที่ผมบอกก็คือ มันเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ มันเป็นพอดีกับคลาสสามร้อยที่เป็นปั๊มล่างเดิมนะครับนึกก่อนจำไม่ได้ว่าต้องพูดอะไร ก็ถ้าเป็นเบอร์สิบเก้านะครับ ไม่ค่อยจะแนะนำเพราะว่ามันต้อง ต้องเปลี่ยนปั๊มล่างนะครับ ให้สัมพันธ์กับปั๊มบนขนาดลูกสูบเออ แต่นี่ผมใช้กับปั๊มล่างเดิมนะครับ ก็คือบอกไว้ก่อน ก็คือมันอยู่อยู่อยู่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ เบรกนุ่มระยะเบรก สั้นลง นิดเดียวไม่ได้มาก เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนปั๊มล่างนะครับ เลยไม่ค่อยเห็นผลมาก ตอนแรกอะว่าจะถ่ายตอนใส่ครับ แต่คือมันมีปัญหานิดหน่อยเลยผมเอาให้ดู นี่ครับ ดูการโยงสายครับนี่เห็นไหม คือตอนแรกอะผมยึดข้างบนเนี่ย มันไม่ยึดไม่ได้มันชนชิวอ่ะเดี๋ยว ก็เลยต้องเอาเนี่ยสายน้ำมันอะลอดข้างใต้แฮนด์แล้วก็โยงสายขึ้นมา เนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นคันอื่นก็จะไม่มีปัญหา แต่รถผมเนี่ยแหละมันมีปัญหา ซึ่งแต่มันไม่มีผลต่อการใช้งานนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่มีผลต่อการใช้งาน แต่ถ้ามันมีผลเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยไปแก้ไขกันอีกทีนึง ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ ขนาดนี้ก็ชิวเดิมแต่เราเปลี่ยนแฮนด์แต่ง สงสัยจะเป็นเพราะแฮนด์นะ ตอนแรกว่าจะซื้อกระปุกกระปุกแบมโบ้ครับที่มันอันใหญ่อะไรเงี้ย แต่ดูแล้วของเดิมมันก็สวยแล้วก็คือ จบครับ เราซื้อมาได้งบเนี่ย สองพันห้าร้อย บาท คือจบครับ ตัวเดียว เราไม่ต้องไปซื้อของแต่งเพิ่ม ส่วนตัวผมชอบกระปุกแบบว่าที่เป็นกระปุกเดิมมากกว่า แต่ถ้าใครชอบที่เป็นกระปุกแบบว่ากระปุกแต่งอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสีๆอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนจะเปลี่ยนนะครับ แต่คือผมไม่เปลี่ยน เออ ก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นแค่คลิปแกะกล่องแล้วก็ ลองใช้เฉยๆอ่ะ เออ มันไม่รู้จะพูดอะไร เพราะผมก็ไม่สามารถลงลึกเรื่องรายละเอียดของเบรกได้นะ ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ก็ลงไว้ให้ทุกคนไว้เป็นทางเลือก เออ ว่า ระหว่างซื้อของก๊อป เออ พูดอย่างนี้ก็ได้ของก๊อปเกรด A ปั๊มลอตซี่เกรด A อะไรนะ แล้วแต่มาใช้อันเนี้ย ราคาที่มันไล่ๆกัน แต่เป็นแบรนด์ไทย ผมว่าแบรนด์ไทยโอเคกว่า ดีกว่าไปใส่งานอะไรนะ แบมโบ้หมุดทองเกรด สิบ เอ ยี่สิบ เอ งานฉีด ซี เอ็น ซี อะไรครับ คือผม ผมว่ามันไม่โอเค เราขับรถระดับนี้ความเร็วที่เราใช้คือความเร็วสูง อ่ะ เราต้องใส่ใจกับเรื่องเบรกครับ ถ้าเราเนี่ย เออ เนี่ย คุณขับ R3 เนี่ย อ่ะ top speed เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้าคุณขับทั่วไปคุณก็น่าจะขับเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วเรื่องเบรกอ่ะ ถ้าคุณไม่ใส่ใจ คุณไม่ใส่เบรกปลอมอย่างเงี้ย แล้วจู่ๆเบรกใช้ไม่ได้อ่ะ คุณถึงตายเลยนะครับ คือเบรกอะสำคัญมาก คืออยากให้ อืม sensitive เรื่องเบรกหน่อย ก็คือถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนของที่มันดี เพราะมันช่วยชีวิตเราได้นะครับ ก็แค่นี้ครับ คลิปนี้ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่ามีแค่นี้แหละช่องเราสาระนานๆจะมีที รถมาเนี่ยเสียงดังเข้าไมค์ไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง SKY NAMPAN นะครับ ถึงยอดวิวจะหลักร้อย แต่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมอยากทำคลิป เออ เพราะตอนนี้ผมไม่ได้สนใจอะไรแล้ว ผมอยากแค่มีคลิปถ่ายตัดลงเฉยๆ ว่าผมอยากตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ